<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ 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 วันนี้หนูสวยไหม สวยจังเลย ไม่ถอดนะคะ ไม่ถอดนะคะ ไม่ถอดนะสวยจังเลย สวยจังเลยพะหน้าพะหน้าพะหน้า คุณพี่น้องจ๋า เออ เอาพ่อสตาร์ทรถแล้ว
ระวังมือเด้อ
ค่ะเราจะไปข้างนอกกันนะคะทุกคน นี่ วันนี้หนูอาบน้ำแล้วก็จะไปข้างนอกกันนะคะ จะไปหาซื้อกับข้าวกันค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุจ้าทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้สวยไหมคะ วันนี้มานาน้อยสวยไหมคะเพิ่นทักอาบน้ำแล้วพี่น้องตื่นนอนมาแล้วมันก็จับอาบน้ำเลยพี่น้องจ้า จะได้สดชื่นเวลาขึ้นรถสวยไหมคะ
สวยจังเลยสวยจังเลย
สวยจังเลยดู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 สวยจังเลย น่ารักจังเลยลูกแม่ ไปแล้วเนี่ย หนูไม่ได้ทำงานทำการนะพี่น้องจ๋า เบิ่งพี่น้อง ออกรถกันแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้จะไปไหนกันนั่นนะ
หาซื้อกับข้าวมาทำอาหารอร่อยๆให้พี่น้องกินด้วยกัน
เบิ่งพี่น้องสวยไหมคะ อันนี้หนูแต่งตัวสวยใส่อีโปงใส่หมวกใส่รองเท้าสวยๆทุกอย่างสวยหมดนะคะมานาน้อยไม่มีตรงไหนที่ว่าไม่สวยนะคะ สวยไปหมด <laughs> เอ้ยอันซ้อนแบบพี่น้องจ้าหมวกปะนะ ใบละ79 บาท ไม่ได้แพงนะของเด็กน้อยเนี่ยหมวกใบนี้น่ะ79 บาท อีหลาก็ว่าน้ำคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยกว่าลูกเอ้ย อีหลาคือเป็นแนวนี้ คนสั่นในเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นนะ หน้าได้เฮากระโดงเพิ่นนะ หน้าตาจิ้มลิ้มจ้ะไม่รู้ลูกใครเนี่ยพะนะพะนะ เอาย่องเอาพี่น้องจ๋าคนพี่บ้าก็ย่องแต่ลูกนี่แหละพี่น้องจ๋า เพิ่น เป็นเงาเงาเลยพี่น้องเอ้ยเป็นบ่ปากบ่ออเขาดอกใจนำคนนะ แต่เพิ่นจะซึมหาผู้ใดโอ้ยอีหล่าขึ้นฮอดผู้ใดลูก
นอนตื่นใหม่
ขึ้นฮอดคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสิแน่นอนเลย เท่าพี่น้องจ้าบ่มา โอ้ยเนาะเบิ่งหน้าเพิ่นนะ แก้มกับเพิ่นน่ะพอจะกัดแก้มก็กัดเด้อเพิ่นนะพอมาใส่เพิ่นนะ แก้มแดงๆจะไว้ใจได้กา ตาสวยๆจะไว้ใจได้กา <laughs> โอ้ยตาเคตาเคเอา บ่แม่นเพลงนี้เพลงนี้มันน่ามักเพลงนี้มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ พี่น้อง
น้องยามใดเพิ่นหัวยามนั้น
มันยุติธรรมกันดีหรือไร เป็นไงตาสั้นเดียว เฮ็ดตาน้อยตาใหญ่เพิ่น มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ เพิ่นมักเพลงนี้พี่น้องเอ้ย มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันน่ามักมักพี่น้องจ้า เพลงนี้จักเป็นอีหยัง นั่น มันยุติธรรมกันดีหรือไร <laughs> เอ้ย ลาลูก ลามักสะบ่ ลามักสะบ่ เว้ย มึงนะ มึงนะนะ เฮ็ดอ้อมอ้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ไผเห็นไผบ่ฮักบ่พี่น้องจ๋าเนี่ย คนคนนี้นะ ผู้ใดเห็นก็ฮักเลยพี่น้องจ๋า ป๊าด ขนาดพ่อกับแม่ก็ยังฮักเนาะ <laughs> ว่าคือพี่บ้าเนาะพี่น้อง ถ้าพ่อกับแม่ไม่รักแล้ว ไม่รู้ใครจะรักเนาะพี่น้องจ๋า ระดับแรกก็คือพ่อกับแม่แหละ ต้องชื่นใจ ชื่นใจ โอเคค่ะพี่น้องจ๋า ชื่นใจเด้อ โอ้ย อันดมเผื่อเลยเด้อค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ